ถ้าเราต้องการมองหาทุกอย่างที่ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอ ความน่าเชื่อถือเนาะความยาวนานของโรงพยาบาลเคสต่างๆ ที่แบบเคยทำมาก็ต้องแบบที่เลอลักษณ์เท่านั้นเลยค่ะโหคุณหมอทำมาแล้วเป็นแสนเคสเงี้ยทำเราเงี้ยโอ้สบายยังไงเราต้องออกมาเป๊ะปังแน่นอน
ทุกปัญหาได้คลี่คลายแล้วนะคะ ด้วยฝีมือคุณหมอกิตติศักดิ์ค่ะ แก้ได้ทุกอย่างตามที่ไอต้องการได้เลยตั้งแต่เรื่องขนาดนะคะ ความนิ่มรวมไปถึงแผลทุกอย่างออกมา perfect
ขอบคุณนะคะคุณหมอที่ทำให้เนี้ยได้หุ่นเสียสไลเดอร์ขนาดนี้ ขอบคุณที่ให้หน้าอกนี้นะคะทำให้ได้งานได้เงินเพิ่ม ทุกวันนี้มันได้สัดส่วนพอดีทุกอย่างเลย ใช่ นมมาหุ่นมาสุดยอด
ประทับใจมาก คือถ่ายแบบแฟชั่นเซตไหน ไม่ว่าจะเป็นชุดอะไรนะคะ ชุดบิกินี่หรือว่าชุดรัดรูปเข้ารูปยังไง ก็คือแบบโพสท่าไหนก็คือจึ้งประทับใจที่สุดเลยค่ะ